ที่สุดแห่งปี 2023 กับหมวดรองพื้นมาแล้วจ้า ปีนี้คือเลือกยากมาก คือนอกจากเป็นปีที่เจลใช้ cushion เยอะที่สุดแล้วนะ ก็ยังเป็นปีที่เจลใช้รองพื้นแล้วเจลก็รู้สึกว่าเจลไม่ได้ใช้รองพื้นที่มันมีความหนาเหมือนสมัยก่อนนะ เจลก็จะชอบใช้รองพื้นที่มีความเป็นแบบเนื้อเบาๆ สบายๆนิดนึงนะ ซึ่ง top 3 ในปีนี้เนี่ยเจลขอบอกก่อนเลยนะว่าเจลขอแยกเป็น 2 คลิปนะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรองพื้นเนื้อบางเบานะคะ งาน skin งานผิวสวยนะ อีกคลิปนึงเนี่ยจะเป็นคลิปรองพื้นเนื้อแน่นตึบสำหรับการออกงานปกปิดแน่นติดทนนานอะไรเงี้ยเนาะ มาที่ตัวแรกนะคะกับตัวนี้เลย MAYBELLINE Fit Me Fresh Tint ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาตรงนะ เหลือแค่นิดเดียวมากๆ คือจะหมดแล้ว เจลชอบใช้วันที่เจลแบบไม่ต้องการแต่งหน้าเยอะ วันสบายๆ วันที่เรารู้สึกแบบไม่ต้องเจอผู้คนเยอะไปทำงานง่ายๆ อยู่ในออฟฟิศอะไรเงี้ย ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก คือเขาอาจจะไม่ได้ปกปิดเยอะนะ ด้วยความที่เขาเป็นรองพื้นแบบเป็นแบบ fresh tint น่ะจะมีความบางๆเลยคล้ายๆกับ CC ครีมเนาะ ตัวนี้เนี่ยเจลก็เลยชอบนะเพราะความบางเบาของเขาและที่สำคัญเนี่ยสียังมีให้เลือกเยอะมากเจลใช้เบอร์ 07 ค่ะ ถัดมานะคะกับตัว NARS ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็น NARS รุ่น Light Perfecting ค่ะ เนื้อของน้องเนี่ยจะมีความแบบมีความเป็นเซรั่มมีความเป็นบางๆ มีความเป็นแบบผิวผู้ดีผิวสวยแต่กำเนิดอะคือพูดแล้วอาจจะเวอร์นะ แต่ตัวนี้เจลเคยรีวิวไว้นานมากๆแล้ว คือตอนแรกเนี่ยเจลแบบไปสอยมาคือเจลสอยมาจริงๆใช่ปะแล้วเจลก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีเป้าวะ ตอนแรกใช้ไปมันก็มีความบางๆเนาะมันยังไงยังไงอยู่อะไรมีความแบบใช้งานยากนิดนึงอะตอนแรกอะแต่พอลองใช้ไปใช้มานะ เราจะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับวันที่เราแบบต้องการงานผิวจริง ๆ งานผิวลูกคุณ งานที่เราอยากจะเจอคนเยอะแต่อยากให้ดูเป็นผิวอะงงปะคือโอเคบางทีเราอยากจะออกงานก็จริงนะ แต่เราไม่อยากให้หน้ามันดูโบเกินไปแบบไม่ได้ต้องการสาดแฟตเยอะขนาดนั้น ตัวนี้คือตอบโจทย์มากเช่นแบบวันที่เราต้องไปพบลูกค้าที่ต้องการความแบบ first impression ผิวสวยๆนะ ตัวนี้คือตอบโจทย์จริงๆทุกคน และตัวสุดท้ายนะคะก็ของ Kat Von D นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Good Apple นะ ตัวนี้จะเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันนะคะ อาจจะไม่เหมือนรุ่นเก่าๆที่เป็นเนื้อ balm ที่เขาเคยรีวิวแล้วดังๆมากๆใช่ปะแต่ตัวนี้เนี่ยเจลซื้อมาเหมือนกันแล้วเจลก็เอามาลองใช้ตอนแรกก็ใช้สลับกับของ NARS เนาะก็ยังรู้สึกว่าของ NARS เนี่ยจะมีความผิวสวยกว่า แต่เอาตรงๆนะ ตัวเนี้ยติดทนนานกว่ามากๆ คือวันไหนเนี่ยเจลต้องการความทั้งวันจริง ๆ แบบว่าเฮ้ยขี้เกียจซับหน้าขี้เกียจเติมแป้งขี้เกียจอะไรแบบเนี้ยตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่า ของตัวนี้เนี่ยจะทนกว่าของ NARS นิดนึง แต่ว่าของ NARS ก็ผิวสวยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะได้ความแบบปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึง อาจจะไม่ได้เบาเท่าตัว NARS นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ แต่วันนี้เนี่ยด้วยความที่เจวาลง cushion ไปแล้วนะคะ ก็จะไม่ได้มาทดลองใช้ให้ดูนะคะ แต่ก็จะบอกว่าอันนี้เนี่ยทั้ง 3 ตัวก็เป็นที่สุดแห่งปีรองพื้นงานผิวที่เจลชอบมากในปี 2023 ค่ะ ยังไงถ้าใครอยากดูรีวิวตัวเต็มๆของแต่ละชิ้นเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ เจลเคยทำแยกชิ้นไว้แล้วค่ะ